นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะพูดเรื่อง คนหากินกับวัด ท่านผู้ฟัง ยายมาเนี่ยสายตาแกยังดีอยู่แม้ว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยแว่นสายตาอันโตๆก็ตามที แกอ่านข่าวแผ่นดินไหวด้วยใจระทึกหวาดหวั่นเพราะเดี๋ยวมันก็ไหวที่โน่นนี่ก็ไหวที่นี่ไปทั่วโลกแล้ว แผ่นดินมันยุบทีนึงเป็นหลุมกว้างบางทีก็ไปโผล่กลางสี่แยกที่มีรถราวิ่งกันขวักไขว่ บางภาพข่าวก็น่าหวาดเสียวมีรถยนต์ห้อยต่องแต่งอยู่บนขอบถนนด้วย พวกนักวิเคราะห์พวกผู้รู้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปบางก็ว่าที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบนโลกก็เพราะว่า เรื่องโลกร้อนอะไรนี่แหละ ตั้งแต่ยายเกิดมาเป็นคนจนวัยกลายเป็นไม้ผุผุใกล้ฝั่งไปทุกทีก็เพิ่งจะได้รู้เรื่อง โลกร้อนโลกเย็นอะไรหลายปีมานี่เอง แกว่ามันก็คงจะจริงฟังที่เขาพูดกันว่าทุกคนนี้คนมันเริ่มล้นโลก คนอยู่กันมากมันก็พัฒนาอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆประเทศที่เจริญกว่า ก็ตักตวงประโยชน์จากธรรมชาติไป ทำร้ายทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการต่างๆนานา สิ่งที่เกิดขึ้นจนเกิดเป็นภัยพิบัติต่อผู้คนในประเทศต่างๆนั้น พอมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเป็นวิธีการเอาคืนของธรรมชาตินะ แต่ถ้าจะพูดภาษายายมาก็คงต้องบอกว่านี่แหละก็คือกรรม พอเห็นข่าวแบบนี้เมื่อไหร่แกก็ใจหายใจคว่ำทุกทีสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีเรื่องแบบนี้ที่ไหนกัน หรือว่ามันอาจจะมีแต่ว่าเพราะข่าวสารมันมาไม่ทั่วถึงแบบสมัยนี้ก็ไม่รู้ ตอนยายมายังเด็กๆพวกผู้เฒ่าผู้แก่ชอบเล่าเรื่องแผ่นดินสูบให้เด็กๆฟังเสมอ ยิ่งถ้าเด็กคนไหนเกเรเกตุงไม่ยอมเชื่อฟังผู้ใหญ่ไม่ยอมไปวัดนับถือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เขาก็จะยกเอาเรื่องพระเทวทัตที่ทำผิดคิดร้ายต่อพระพุทธเจ้าจนในที่สุดโดนธรณีสูบ แม้กระทั่งจะสำนึกผิดได้แล้วก็ตามแต่กรรมก็ยังตามทันอยู่ดี หรือถ้าหากว่าเด็กผู้หญิงคนไหนมีจริตจะก้านมากวันๆไม่เป็นอันทำงานทำการหรือไปโรงร่ำโรงเรียน เที่ยวได้แต่งตัวกรีดกรายเล่นหูเล่นตากับพระเณรในวัดด้วยความคึกคะนอง พวกผู้ใหญ่ก็จะเรียกไปเล่าเรื่องนางมานวิกาให้ฟัง แล้วก็เน้นย้ำถึงบั้นปลายของนางมานวิกาให้เห็นภาพกันอย่างไม่มีการเก็บงำถ้อยความใดๆทั้งสิ้น ผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาสอนกันมาว่าให้เด็กรู้จักกลัวบาปไว้ก่อน ยิ่งกลัวบาปกรรมมากเท่าไหร่เด็กก็จะยิ่งอยู่ห่างจากความชั่วต่างๆไปไกลได้เท่านั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มักจะยกตัวอย่างให้เห็นพิษภัยของการทำตัวไม่ดีของลูกผู้หญิง ด้วยการอิงเรื่องราวในพระพุทธประวัตินี่แหละนะ คนมันทำไม่ดียังไงมันก็ตายไม่ดี ยิ่งผู้หญิงที่ชอบทำตัวไม่เหมาะไม่ควร ไม่ต้องถึงกับไปคิดร้ายทำลายพระสงฆ์องค์เจ้าหรอกหากไปทำตัวไม่ดีกับผู้ชาย เขาก็ว่าตกนรกทั้งเป็นเจ็บแสบยิ่งกว่าโดนแผ่นดินสูบซะอีก คนสมัยก่อนก็เลยโตมาด้วยการสั่งสอนแบบนี้เขาสอนให้เด็กกลัวบาปกลัวกรรมตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย พอยุคสมัยเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนรวมทั้งวัดของยายมาด้วย พอคนต่างถิ่นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านมากๆลาภสักการะก็มีเข้ามา ถึงมากมายอ่ายิ่งความเจริญถั่งโถมเข้ามาเท่าไหร่ คนแปลกหน้าก็เดินเข้าวัดไม่ขาดสายกันเท่านั้น ทั้งพวกคนที่มีหัวการค้าคิดการใหญ่มองไปเห็นอนาคต และโอกาสภายภาคหน้าว่าวัดวาเราควรจะเป็นยังไง ควรจะพัฒนาพื้นที่ไปอย่างไรบ้างเพื่อที่ว่าจะได้เป็นพื้นที่ที่เจริญทัดเทียมกับโลกภายนอก อ่า ไม่ใช่โลกนอกวัดกับในวัดนี่ต่างกันลิบลับ ทั้งๆที่อันที่จริงแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องความแตกต่างนี่แหละจะทำให้วัดยังเป็นวัดอยู่ได้ รักษาความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความน่าเชื่อถือไว้สิ คนที่เขามีชีวิตสับสนวุ่นวายจากโลกภายนอกถึงจะวิ่งเข้ามาหา สำหรับยายมานี่วัดควรเป็นวัด ทำไมวัดจะต้องไปวิ่งตามกระแสสังคมภายนอกด้วย แต่ความคิดคนรุ่นยายมาคงจะคร่ำครึ ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัยหนุ่มฉกรรจ์ท่านก็มีหัวคิดก้าวหน้าไปกับคนรุ่นเดียวกับท่านด้วยนั่นแหละ จากที่เคยมีกิจวัตรทางโลกและทางธรรมแบบสงบง่ายอย่างที่เคยเป็นมานั้น ท่านก็ต้องรับกิจนิมนต์ไปตามศูนย์การค้าไปสปาไปรีสอร์ท หรือแม้กระทั่งภัตตาคารพอรับนิมนต์บ่อยๆเข้าความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ไม่นานนักเจ้าอาวาสท่านก็เรียกประชุมคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านอบต.ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดประชุมกัน ว่าจะรื้อวิหารหลังเก่านี้ทิ้งเสียแล้วสร้างหลังใหม่ๆให้มันงดงาม ทันสมัยกว่านี้ไม่รู้ว่ากี่สิบเท่าอ่าสร้างขึ้นมาแทน พวกคนหนุ่มๆตื่นเต้นที่จะจะได้มีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างอันเป็นศาสนสถานนี้ในรุ่นของตนเองนี้ ส่วนคนเฒ่าคนแก่อย่างยายมาก็ได้แต่เศร้าวิตกอกขม พิสดูวิหารหลังเก่าก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเก่าโทรมตรงไหน นับย้อนอายุไปก็แค่หกสิบปีตอนฉลองวิหารหลังนี้ยายมายังได้เห็นงานปอยหลวง มีผู้คนแห่กันมาทำบุญล้นหลาม มีลิเกเฉลิมฉลองสมโภชกันตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วนี่แกยังนั่งหัวโดอยู่เนี่ยเขาจะรื้อลงแล้วเหรอ คนเฒ่าคนแก่หลายคนก็พยายามยกมือค้าน แต่เสียงส่วนน้อยมันจะสู้เสียงส่วนมากได้ยังไง เขาว่าประเทศชาติที่เป็นประชาธิปไตยที่ไหนๆก็พร่ำพูดถึงแต่คำคำนี้กันทั้งนั้น คนเก่าคนแก่อย่างพวกยายมาก็เลยได้แต่นั่งหงอ รอฟังวันที่เขากำหนดเพื่อจะรื้อถอนวิหารหลังเก่า แล้วก็เตรียมสร้างวิหารหลังใหม่ขึ้นมาแทนด้วยท่าทีที่เสื่องซึม แล้วต่อมายายมาก็แทบลมจับเมื่อรู้ว่าการสร้างวิหารสมัยนี้ มันต้องใช้เงินเป็นล้านล้านแล้วใครจะไปหาที่ไหนมาได้ นึกถึงว่าเวลาทางวัดประกาศว่าขอเรียรายเงินจากชาวบ้านประจำเดือนหลังละห้าสิบบาท จากที่เคยเก็บยี่สิบบาทมาตั้งหลายปี แล้วทำให้พวกชาวบ้านบ่นกันพึมเลยอ่าแล้วทีเนี้ยจะสร้าง วิหารราคาเป็นล้านล้านเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างกัน วันนั้นเจ้าอาวาสหนุ่มพูดออกไมโครโฟนเสียงดังฟังชัดเชียว เออศรัทธาพี่น้องชาวบ้านไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนกันหรอกนะโยม ใครมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ก็ช่วยกันสร้างวิหารหลังใหม่เท่านั้น แต่ที่เราคิดสร้างได้ก็เพราะว่ามีเฒ่าแก่มีแม่เลี้ยงหลายคนที่ตลาดที่ท่ารถท่ารถที่น้ำพุร้อนของเรา ญาติพี่น้องของศรัทธาเหล่านั้นเขาอยู่เมืองกรุงเมืองไกลหลายท่าน หลายผู้หลายนามออกปากว่าจะช่วยเหลือกัน ใครมีแรงน้อยก็จะตั้งผ้าป่ามาทอดถวายใครมีแรงมากก็จะตั้งกองกฐินมาถวาย เราค่อยๆสร้างไปเติมไป อีกหน่อยอีกไม่นานมันก็จะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้เองแล้วพวกนักท่องเที่ยวก็นับวันจะมากขึ้นทุกที บางคนที่เขาผ่านมาทางวัดเห็นว่าเรากำลังก่อสร้างอยู่เขาก็จะมีจิตศรัทธาบริจาคช่วยเหลือกันเอง คนละไม้คนละมืออีกไม่นานนักหรอกวิหารหลังใหม่สวยงามก็จะขึ้นมาแทนที่ของเดิมเอง บ้านเราไม่ใช่บ้านห้วยแบบเดิมเราต้องพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วก็จะต้องเป็นวัดที่มีชื่อเสียงให้ผู้คนแวะมากราบมาเยี่ยมชมอ่า คนจะได้ไปเล่าลือถึงความสวยงามทันสมัยของวัดเรา พวกยายมาที่เป็นเพียงคนเฒ่าคนแก่ ก็เลยได้แต่หุบปากเสียพูดอะไรออกไปเดี๋ยวคนรุ่นหลานรุ่นลูกในในนั้นในวัดนั้นมันจะว่าเอาได้ ว่าเป็นพวกคร่ำครึคิดแต่จะขัดขวางความเจริญของหมู่บ้าน พวกคนแก่จะมีอายุอยู่กันได้อีกสักกี่ปีเชียวบางคนจะอยู่จนได้เห็นวิหารหลังใหม่สร้างเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรื่องแบบนี้ให้คนที่เขามีแรงมีกำลังอยู่ไปอีกหลายปีเขาช่วยกันจะดีกว่า ยายมาในฐานะคนเฒ่าคนแก่ก็จะขออยู่เป็นอีกแรงหนึ่งช่วยหนุนนำในการสืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปก็แล้วกัน แม้ใจจะสงสารหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์เหลือเกินท่านอยู่ของท่านมาสงบร่มเย็นตั้งหกสิบปี พอรื้อแล้วก็ต้องนิมนต์ท่านไปตากแดดร้อนแสนร้อนอยู่ข้างนอก อีกตั้งกี่ปีนะกว่าท่านจะได้กลับมาอยู่ในวิหารสวยงามให้ผู้คนได้เคารพกราบไหว้กันอีก ไอตอนคิดนั้นไม่เท่าไหร่แต่พอถึงวันจริงที่พวกก่อสร้างเริ่มมาลงมือรื้อทุบถอนองค์วิหาร ยายมาก็แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ยิ่งได้เห็นพวกหมู่คนชักลากหลวงพ่อพระประธานออกมาจากซากปรักหักพัง พวกคนแก่รุ่นที่ได้เคยเห็นงานปอยหลวงได้อยู่ในพิธีได้เคยเป็นส่วนหนึ่งในการลากจูงท่านมาประทับในวิหารหลังเก่านี้ก็มีอันสะอื้นกันหักหักหัก แม้แต่คนแก่ผู้ชายก็ไม่เว้น โถก็หลวงพ่อท่านอยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่เคารพกราบไหว้ของคนในหมู่บ้านมานาน ดูแล้วตอนนี้มาเป็นหลวงพ่อไร้ที่อยู่ที่ประทับซะแล้ว ยายมาละกลัวเหลือเกินว่าพระหนุ่มและคณะกรรมการรุ่นหนุ่มจะเห็นดีเห็นงามในการไปหาพระประธานรุ่นที่เพิ่งสร้าง ไม่มีการปลุกเสกอะไรใดๆมาตั้งในวิหารแทน แต่ว่าถ้าจะทำอย่างนั้นกันจริงๆก็ขอให้คนรุ่นแกหมดบุญไปซะก่อนเถอะ ยายมาแกกราบของแกนับถือของแกมาเกือบหกสิบปีแล้ว ท่านเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในหมู่บ้านมานานเหลือเกินแล้ว จากนั้นไม่นานขบวนผ้าป่าขบวนกฐินก็ทยอยเข้าวัดมาแทบไม่ขาดสาย งานของคนแก่ๆอย่างยายมาก็คือไปรออยู่รอรับขบวนกฐินผ้าป่าอยู่ที่วัด การมาแต่ละครั้งของคณะบุญเหล่านั้นก็สร้างความตื่นเต้นให้คนทั้งหมู่บ้าน ยอดเงินแต่ละครั้งไม่ใช่น้อยๆเป็นแสนๆก็มี แกถึงเชื่อเลยว่าสมัยนี้เงินมันหาง่ายจริงๆและทุกอย่างก็ใช้เงินทั้งนั้น เพราะพอเริ่มก่อสร้าง ต้องรับเหมาช่างฝีมือ เข้ามาไม่รู้กี่คนกี่หมู่มาจากหลายถิ่นหลายที่ ผิดกับสมัยก่อนที่เกณฑ์คนเอาจากแรงงานในหมู่บ้านนี้เอง ใครมีจิตศรัทธาแค่ไหนก็ขยันมาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นเรื่องปกติ แต่สมัยนี้ไม่มีการเกณฑ์อะไรแบบที่ว่านั่นอีกแล้วแรงงานก็เป็นคนที่อื่นเป็นต่างด้าวก็มี พอที่วัดเงินเยอะมากเท่าไหร่พวกกรรมการวัดก็ทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น ไม่เพียงแต่คณะบุญที่แห่แหนกันมาทอดผ้าป่าถวายกฐิน พวกผู้รับเหมาอะไรต่อมีอะไรก็ดาหน้าเข้ามาที่วัดด้วย ที่วัดก็คลึกครื้นคึกคัก ทั้งจากพวกก่อสร้างพวกทำบุญหาเงินเข้าวัด และพวกที่หากินกับวัดคณะแล้วคณะเล่า แต่ก็มีพวกคนเฒ่าที่พากันมานอนวัดก็รู้สึกแปลกอกแปลกใจอยู่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้มีผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งพวกเขาเข้าเข้าออกออกวัดไปไม่รู้กี่เที่ยวมาบ่อยซะจนไม่มีใครสงสัย นอกจากพวกคนแก่ๆเพราะพวกคนเฒ่าก็ไปวัดกันทุกวัน ไปดูคนงานก่อสร้างบ้างไปเตรียมต้อนรับคณะที่เขามาทอดผ้าป่ากฐินบ้าง ส่วนวันพระก็นอนวัดกันเป็นเรื่องปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คนสามคนดีแหละ เข้าเข้าออกออกวัดยังก็ไปห้างที่เปิดทั้งวันทั้งคืนไม่รู้เวลาเวลาอะไรเอาเสียเลย แล้วการมาแต่ละครั้งของชายหญิงสามคนนี้ก็สร้างความงุนงงให้กับพวกคนเฒ่า เพราะเขาจะมุ่งตรงไปหาแต่เจ้าอาวาสเท่านั้นขึ้นกุฏิท่านไปแล้วก็เงียบหายไป จนบางทีพวกแกลืมไปแล้วว่าท่านมีแขก แอบสอบถามพวกกรรมการวัดพวกช่างก็ไม่ค่อยรู้อะไรเพิ่มเติมนอกจากว่าคงจะเป็นกลุ่มโยมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่เขาก็คงมีธุรกิจสำคัญอะไรถึงได้มุ่งมาหาพระสงฆ์กันบ่อยๆ แต่หากมานั่งนึกดูด้วยใจเป็นธรรม จะว่าท่านเจ้าอาวาสหนุ่มของวัดนี้มีลักษณะเป็นพระอาจารย์ที่มีบารมีด้านใดด้านหนึ่ง ดูหมอเหรอ หมอสมุนไพรเหรอนั่งทางในเหรออะไรก็แล้วแต่ ท่านก็ไม่ได้มีบารมีด้านใดด้านหนึ่งเลย นอกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสที่เพิ่งจะได้รับมาเมื่อไม่ถึงสามปีนี่เอง นอกนั้นท่านก็เป็นพระหนุ่มธรรมดาธรรมดารูปหนึ่งถ้าเป็นคนบ้านก็เป็นคนทื่อๆที่ไม่ได้มีไหวพริบอะไรใดๆก็ดูธรรมดาธรรมดาไม่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรด้วยทั้งนั้น พวกคนนอนวัดที่ไม่ค่อยช่างสงสัยแบบยายมาก็พยายามคิดในทางที่ดี แต่กระนั้นพวกแกก็ยังไม่วายช่วยกันสอดส่องจับตาดูแล้วก็เริ่มไม่ชอบมาพากลมากขึ้นเมื่อกลางค่ำกลางคืนก็ยังเห็นคนสามคนนี่มาวอแววนเวียนอยู่แต่กับเจ้าอาวาส ซึ่งถ้ากับคนอื่นๆนะเขาจะไม่ว่าอะไรแต่ยายมาเนี่ยรู้สึกทำแม่งทำแม่งตรงที่ว่าหูตาของคนสามคนเนี่ยมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ดูไม่น่าคบไม่น่าไว้ใจจะว่าแกคิดมากคนเดียวก็คงไม่ถูกเพราะว่าได้ยินพวกคนอื่นๆเขาป้องปากซุบซิบกันเหมือนกัน เวลาที่ได้เห็นผู้หญิงที่มาด้วยกันกับกลุ่มนี้แต่งเนื้อแต่งตัวรัดติ้วสีสันแสบซวง มันไม่เหมือนกับคนมาวัดจริตจะก้านเวลานั่งอยู่กับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดูดีดดิ้นเกินงาม เรื่องมาแตกในคืนเดือนแรมคืนหนึ่งพวกคนเฒ่าคนแก่สิบสามคนมานอนวัดตามปกติ เพราะคืนนั้นเป็นวันพระยิ่งหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ที่ออกไปตั้งอยู่กลางแจ้ง พระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยตั้งกระจายตามที่ต่างๆกระจายไปทั่ววัดตามประสาคนเฒ่าคนแก่ที่ยังรักวัดวาอารามของเก่าของเดิม ที่ต่างกลัวพวกโจรใจบาปหยาบช้าอาจจะมาลอบตัดเศียรพระตามข่าว พวกนั้นมาถึงเมื่อไหร่ใครจะไปรู้ได้ยิ่งหมู่บ้านไม่ได้ร่มเย็นแบบสมัยก่อนแล้วก็ยิ่งน่ากลัว เพราะไม่รู้ใครเป็นใครเดินกันให้ว่อนแบบนี้ ก็เลยไว้ใจใครไม่ได้เอาซะเลย พวกคนเฒ่าผู้ชายลงไปส่องไฟฉายเดินตรวจรอบๆวัดตามปกติ พอพวกนั้นกลับมาพวกผู้หญิงที่ยังพอกระย่องกระแย่งไหวก็เดินถือไฟฉายเกาะกลุ่มกันไปเข้าห้องน้ำค่อนข้างดึกแล้วตอนนั้นพอเดินผ่านกุฏิท่านเจ้าอาวาสก็ต้องชะงักเพราะว่าได้ยินคนทุ่มเถียงกันอยู่ภายใน พวกแกก็แอบฟังจนจับใจความได้ว่าสามคนนั้นต้องการเงินจากเจ้าอาวาสสองแสนเพื่อจ่ายเป็นค่าปิดปาก ไม่อย่างนั้นภาพอนาจารที่เป็นทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่พวกมันได้แอบถ่ายเอาไว้ระหว่างเจ้าอาวาสกับสีกาคนนั้นจะถูกเผยแพร่ออกไปทั่วสร้างความอับอายให้กับคนทั้งหมู่บ้านวงวานว่านเครือแล้วก็ตัวของพระเอง กลุ่มคนเฒ่าเหลียวหน้าเหลียวหลังมองกันลอกแหลกลอกแหลกมีแต่ความวิตกกังวล อ่าแล้วก็จุปากกันให้ต่างคนต่างเงียบแล้วชักชวนกลับมาที่ศาลานอน มาถึงก็เรียกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ชายออกมาแล้วล้อมวงปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียด ยายมาได้แต่นั่งฟังคำที่เขาปรึกษาหารือกันพวกคนเฒ่าคนแก่แถมอยู่บ้านนอกคอกนาจะไปทำอะไรกับคนกลุ่มนั้น ได้ฟังเขาว่าพรรคพวกเขามีตั้งมากขนาดไหนเขาทำงานกันเป็นทีม ใช่มันบอกว่าถ้าตุไม่ยอม มันจะโทรศัพท์เรียกพรรคพวกมันที่เป็นนักข่าวมาทำข่าวที่วัดออกข่าวไปให้มันดังทั่วประเทศคนบ้านเราก็จะอายขายหน้าไม่รู้ว่ากี่เท่านี้นะ อีผู้หญิงน่ะมันก็บอกว่าพวกมันที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มี ต่อให้เรามีหลักฐานดีกว่าก็ช่วยตุไม่ได้มันแย่ตรงที่ว่าคนของเราไปเสียท่าเขาเต็มประตูแก้ไขไม่ได้หรอกหลักฐานมันโทนโท ข้าว่ามันเตรียมการกันมาเป็นอย่างดี มันรู้ว่าวัดเรากำลังก่อสร้างวิหารราคาเป็นล้านๆอย่างนี้วัดก็ต้องมีเงินเยอะ พวกมันคงทำเป็นกระบวนการเป็นอาชีพแล้วทำไมอย่างนั้นมันไม่กล้ากันขนาดนี้หรอก แหมตุเนาะตุใครเตือนก็ไม่ฟังเชื่อแต่คนเมืองอื่นหาว่าเขาจะมาช่วยพัฒนาวัดวาแล้วเป็นยังไงอ่ะ สงสารก็แต่พ่อแม่ของแกนั่นแหละจะช็อกตายอ่ะ ถ้าได้รู้เรื่องบัตรสีนี่ละก็ พวกคนเฒ่าก็ได้แต่นั่งมองหน้าปรึกษาหารือกัน ใจที่คิดจะไปปลุกผู้ใหญ่บ้านหรือว่าตีฆ้องให้เรียกประชุมกลางดึกนั้นก็ยังมีอยู่ แต่ว่าหากเรื่องนี้ถูกแพร่หลายออกไปมันคงเป็นเรื่องไม่ดีนักสงสารก็ต่อแม่กับพ่อของเจ้าอาวาสทั้งคู่เป็นคนดีมาก แสนซื่อแล้วก็น่าสงสาร สังเวชเหลือเกินได้มีลูกเติบใหญ่บุญพาวาสนาส่งให้ได้เป็นเจ้าอาวาสให้คนเขากราบไหว้กันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่กลับโดนพวกมิจฉาชีพหลอกลวงได้อย่างนี้ ไหนจะสังเวชเพราะสังขารของสองเฒ่านั่นคนเป็นแม่ที่ป่วยเป็นอัมพาตมานานเป็นปี ถึงก็กินข้าวกินปลาลุกนั่งได้เพราะความปลาบปลื้มมาไม่นานนี้เอง ส่วนคนเป็นพ่อก็ป่วยเป็นโรคหัวใจหากป่าวประกาศเรื่องมัวหมองนี้ให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตรู้กัน อึกกระทึกครึกโครมไปทั้งสองเฒ่านั้นลำพังชีวิตทั้งคู่ก็น่าสงสารน่าเห็นใจอยู่แล้ว หากเกิดเรื่องบัดสีอย่างนี้ขึ้นกับลูกพระของตนสองเฒ่านั้นจะรับไหวเหรอ พวกคนเฒ่าคนแก่ก็พากันสุมหัวคิดตรึกตรองกันให้กว้างรอบด้านเข้าไว้ หรือว่าเราจะบอกผู้ใหญ่บ้านกับพวกผู้ช่วยให้รู้กันก่อนดี แต่ว่าให้ปิดข่าวไว้ก่อนไอ้เรื่องบอกนะบอกแน่ เพราะเงินตั้งสองแสนของวัดหายไปเนี่ยพวกผู้ใหญ่บ้านพวกกรรมการก็จะต้องรู้ เพราะถ้าตุจะจ่ายก็ต้องเอาเงินวัดนั่นแหละให้พวกมันเงินของตัวเองมีเหรอพ่อแม่ทั้งคู่เข้าๆออกๆโรงพยาบาลอย่างนั้นน่ะ คนเฒ่าทั้งหมดก็นั่งมองหน้ากันจนได้ยินเสียงรถสตาร์ทดังขึ้นไฟรถพุ่งสว่างวาบแล้วแวบหายออกจากประตูวัดไปแล้ว พวกคนแก่ผู้ชายก็ขึ้นไปร้องเรียกเจ้าอาวาสหนุ่มให้ส่งเสียงดู หายไปสักพักก็กลับมาบอกว่าเจ้าอาวาสอยู่ในกุฏิ ขึ้นไปหาก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ คนทั้งหมดยอมแพ้ก็เลยพากันกลับมาที่ศาลาดังเดิม ดังนั้นทั้งคืนก็เลยมีหลายคนหลับตาไม่ลงหลายคนบ่นพร่ำเจ็บปวดใจนักทั้งทั้งที่รู้ว่าคนต่างเมืองพวกนี้บางคนก็เป็นพวกมิจฉาชีพทำมาหากินเป็นกระบวนการ หวังเงินก้อนใหญ่แถมเป็นเหตุสึกพระสึกเณรทำให้ศาสนามัวหมองแต่ใครก็เล่นงานพวกมันไม่ได้ พอเช้ามืดหลังจากทำวัดเช้าแล้วเจ้าอาวาสลงมาทำวัดด้วยใบหน้าพระหนุ่มนี่หมองเศร้าตาแดงช้ำเหมือนกับไม่ได้ นอนหลับมาทั้งคืน แต่ว่าก็ยังแข็งใจปฏิบัติกิจจนเสร็จเรียบร้อย ยายมากราบลาพระแล้ว แต่ก็ยังเก็บข้าวของไม่เสร็จรอลูกหลานให้เอารถมารับเพราะว่าคนแก่เดินกลับเองไม่ไหว หลานยังไม่ทันมาก็ได้ยินเสียงคนหวีดร้องมาทางกุฏิเจ้าอาวาส กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคนก็มากันเต็มวัดแล้ว เจ้าอาวาสหนุ่มของวัดมรณภาพแล้วอย่างสงบที่บนกุฏินั่นเอง แล้วพอหลังงานฌาปนกิจเจ้าอาวาสไม่กี่วันแม่แก่ของท่านก็สิ้นใจอย่างสงบตามไปด้วย เอออนาถใจแท้คนเราเมื่อไร้ความหวังมาชื่นชูพลังใจ กำลังอันกล้าแข็งของแม่เฒ่าก็ดับขันไปง่ายๆราวกับใบไม้แห้งหลุดจากขั้ว พอถึงวันพระถัดมาซึ่งวันนี้ยังไม่มีใครมานอนวัดเพราะว่าเพิ่งเสร็จสิ้นงานศพใหม่ๆเช้านั้นทำบุญกันเสร็จแล้วยายมาก็นั่งรอหลานมารับเช่นเดียวกับคนแก่คนอื่นๆที่รอให้ลูกหลานมันเอามอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างมารับปู่ย่าตายายกลับบ้าน พวกเด็กๆพอมาถึงก็รีบส่งข่าวที่น่าตื่นเต้นให้ฟังตะกี้นี่เองเมื่อผ่านมาเขายังงมหากันอยู่เลย ทรายมันคงจะดูดลงไปอีกรถมันหนักด้วย อะไรกันเราให้ยายฟังช้าๆสิ รถเก๋งมันโดนหลุมทรายดูดยาย ไม่รู้มันไปจอดกันทำไมที่ท่าดูดทรายตอนดึกๆกันน่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆท่าทรายเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนเอะอะแล้วก็บีบแตรกันดังสนั่นเลยพอเขาเปิดเปิดเปิดไปดูก็เห็นแต่ไฟหน้าแวบเดียวแป๊บเดียวนะทรายมันดูดลงไปกับแม่น้ำหรือไปไหนแล้วก็ไม่รู้เขาหากันอยู่มันโง่หรือบ้าไม่รู้ที่ดันไปจอดรถคุยกันที่นั่นน่ะแถวนั้นนะเขาดูดทรายกันมันยุบลงแม่น้ำเป็นหลุมหลุมก็เห็นอยู่แล้วตรงนั้นเป็นวังวนด้วยทรายดูดลงไปแล้วก็ลงไปใต้แม่น้ำถึงไหนไหน หลานชายมารับยายมาพอผ่านที่เกิดเหตุเขาก็ขอเฉียดไปดูสักหน่อย ถ้าเป็นเวลาอื่นยายมาก็คงท้วงขอให้เขาพายายกลับบ้านก่อน แต่วันนี้ยายมาขอให้หลานพาไปดูด้วย เมื่อไปถึงริมท่าน้ำก็เห็นคนมุงกันเป็นร้อยทั้งรถยกรถเครนพากันมาเต็ม ตำรวจพวกเจ้าหน้าที่อพปรอยู่กันริมน้ำคอยกันไม่ให้คนเข้ามาใกล้กลัวว่าพื้นมันจะยุบลงไปอีก ท่าแห่งนี้เจ้าของดูดทรายขายมาเป็นปีแล้ว ชาวบ้านไม่มีใครเดินผ่านแม้จะเคยเป็นที่สาธารณะของชุมชน แต่ว่าเพราะเคยมีวัวทั้งตัวหล่นลงมาในหลุมที่มันยุบลงมาแล้วก็เลยไม่ไม่มีใครกล้าผ่านมาแถวนั้นกันอีกแม้จะวิวสวยขนาดไหนก็ตาม พอยายมาชะโงกดูก็เห็นรถยกกำลังยกรถเก๋งขึ้นมาจากหลุมนั้น ยายมาจำได้ไม่ผิดหรอกเป็นคันเดียวกันกับที่เคยมาวนเวียนเข้าออกวัดไม่รู้กี่รอบนั่นแหละ พอเขาพูดกันเซ็งแซ่ว่าได้ศพออกมาแล้วมีสามคนเป็นทั้งชายและหญิงที่พวกชาวบ้านเห็นจนคุ้นหน้านั่นแหละ ยายมาก็ยกมือขึ้นจบบนหัว ขออโหสิกรรมประคนทั้งสามนั้นแล้วก็ขนลุกสู้ด้วยความหวาดกลัวในบาปกรรม ทีนี้พวกคนแก่ที่ไปนอนวัดกันก็ไม่ต้องหวาดวิตกทุกข์ร้อนเรื่องอะไรแทนพระสงฆ์แทนวัดวาอารามอะไรอีกแล้ว เพราะเบื้องบนท่านได้ชิงตัดสินให้แล้วว่าควรจะจัดการกับเจ้าคนบาปสามคนนี้อย่างไรไปแล้วครับ